สวัสดีค่ะ แม่กิ่งพามาดูสตูลน้อยเล่นมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกับน้องนะคะ สาวน้อยของเรา ไหนคนสวยเงยหน้ารายงานตัวหน่อยลูก ฮะ ทองมั่นค่ะ ทองมั่นกับพี่ทองก้อนนะคะ อันนี้ทองอินของเรา ทองอินจับจองตรงนี้นานแล้วนะลูก ฮะ อันนี้ก็สองหนุ่มค่ะ ทองพูนครับ ทองพูนครับ ขอแต่งตัวก่อนครับแม่ครับ สตังค์ของเราก็เริ่มมีเกเรนะคะคิดว่าน้องน่าจะเป็นหนุ่มแล้วค่ะ คิดว่าน่าจะเริ่มเป็นหนุ่มละ มีการเกเร ไล่สายฟ้าจากที่เล่นด้วยกัน แต่ก็ยังไม่รุนแรงอะไรเพราะว่าเวลาแม่กิ่งอุ้มตัวสายฟ้าเนี่ย น้องจะแน่นมากเลยค่ะหนักมากๆ เสือของเราเล่นเหนื่อยค่ะหลับละ สองเสือ สองเสืออยู่ตรงนี้แล้วก็อีกเสือหนึ่งกินอยู่อีกเสือหนึ่งไม่แน่ใจว่าไปนอนตรงไหนค่ะ และเสือสตูลอยู่ไหนลูก ฮะ เสือสตูลอยู่ไหนเอ่ยสตูลอยู่นี่ค่ะ สตูลอยู่นี่ค่ะแม่ คนสวยของเรานะคะนั่งมองใครนั่งมองพี่ทองเอกพี่ทองเอกอยากเข้ามาในบ้านค่ะอ่ะ ช่วงแม่กิ่งยุ่งๆแม่กิ่งก็เลยขังไว้ก่อนค่ะ ให้ทองเอกเขา ชื่นชมก่อนค่ะ ห้ามกิเลน้องนะลูกนะ อยากร้องอยากเข้ามา ถ้าเข้ามาแม่กิ่งก็ต้องคอยเดินตามค่ะเพราะว่าไม่งั้นเขาจะคอยไล่กัดน้อง เพราะว่าจะมีน้องบางคนเนาะอย่างที่แม่กิ่งเคยบอกว่าน้องบางคนที่เขาจะเจอไม่ได้เขาจะไล่เลยค่ะ แม่ก็ต้องคอยควบคุม ไปลูกสำรวจไป สำรวจนะ สตูลตาม <laughs> เอาสตูลตามดูพี่ทองเอกอะลูกฮะ เอาตามดูพี่ทองเอก ใครเหรอแม่หนูไม่ค่อยเห็นเลย เด็กๆก็จะเนี่ยค่ะปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยกันเหมือนเดิม ยังไม่เห็นทองมีนะคะเพราะว่าทองเอกเขาจะเกเรกับทองมี มันก็แปลกนะคะกับแม่เขาอะถูกกันดีแม่กำไรทองแต่พอเป็นลูกเขาเนี่ยเจอไม่ได้ค่ะไล่ตลอดทองมีทองมาศเนี่ย มาดูคนสวยของเราอยากรู้อยากเห็น อยากรู้อยากเห็นวิ่งตามพี่เขาค่ะ พี่ทองเอกไปมุมไหนสตูลของเราก็วิ่งตาม ดู กลัวซะที่ไหน ใช่ไหมลูก กลัวซะที่ไหนแม่ก็ว่าแต่พี่ทองเอกเกเร หนูไม่เห็นเกเรเลย หอมน้องไหมลูกหอมน้องไหมทองเอกหอมน้องไหม มีไปใกล้เมื่อกี้แวดใส่เขาเลยค่ะสตูล แวดตกที่ทองเอกเลยแต่น่าจะเป็นท่าตกใจมากกว่าค่ะ ทองเอกของแม่นอนตรงนี้นะลูกนะ นะคนเก่งของแม่เนี่ยชุดรอ ทองเอกเป็นแมวส้มที่น่ารักเหมือนกันนะคะถึงแม้จะเกเร เขาจะชอบอ้อนแล้วก็ชอบหอมแม่กิ่งค่ะสำหรับทองเอก แมวส้มของเราตัวผู้ที่บ้านจะมี2ตัวแล้วก็ตัวเมียตัวหนึ่งค่ะ ตัวเมียตัวหนึ่ง แต่ตอนนี้จ้องน้องจ้องทองแท้ จ้องทองแท้อยู่ ไงลูกฮะอยากเข้ามาเล่นอุ้ยลูกชายแม่ อยากเข้ามาเล่นกับน้องๆครับ จะมีเขาได้เข้ามาบ่อยอยู่นะคะ แต่ว่าเข้ามาทีไรก็อย่างที่บอกค่ะต้องคอยควบคุม เพราะแม่กิ่งก็ไม่อยากให้ลูกๆทะเลาะกันไม่เอาลูกไม่จ้องหาน้องไม่กระโจนหาน้อง เห็นน้องอยู่ในกรงนะคะ ดูเห็นน้องอยู่ในกรงขนาดน้องอยู่ในกรงยังไม่วาย แม่เกเรกับน้องนะลูกเกเรกับน้องไม่ให้ออกนะ ไม่ให้ออกไปอยู่หลังบ้านนะ ไม่ให้เล่นในบ้านนะ อ่ะเสือน้อยตื่นแล้วเหรอลูก เสือน้อยของเรากินเก่งมากๆเลยนะคะ กินเท่าไหร่ก็อิ่มไม่เป็นทั้งที่กินจนพุงป่องค่ะ สังเกตท้องเขาให้ดีท้องป่อง กินกันเก่ง อ่ะคนสวยคนสวยมาหาพี่ทองเอกเหรอลูก ทองทวี เวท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  ตามมานะคะ สตูลตามมาพี่ทองเอก ไม่เอาพี่ทองเอกมานอนที่เบาะสีชมพูสตูลของเราก็ตามมา พี่เขาไปมุมไหนก็ตาม อ่ะนอนดูอยู่ใต้นั้นน่ะลูก นอนดูอยู่ใต้นั้นค่ะคนสวยของเรา ลูกชายแม่เนี่ยโอ้ย สายฟ้าไม่ต้องมายุ่งลูกสายฟ้าไม่ต้องมายุ่ง สายฟ้าไปที่อื่น หอมกันลูกหอมกัน ดูนะคะสายฟ้าอยากผูกสัมพันธ์กับพี่ทองเอกเอามือเขาเขี่ยเขี่ยมือพี่ทองเอกค่ะเมื่อกี้ อ่ะหอมดมดมดมเท้าพี่ก่อนลูก ดมเท้าพี่นะ อนุอยากผูกสัมพันธ์เหรอลูก สายฟ้าอยากผูกสัมพันธ์ครับ เมื่อกี้เขี่ยเขี่ยอ่ะเขี่ยอีกทีลูกอันไหนเอารองเท้าเอามือสิเอามือเขี่ยอย่าดม พี่เขาไม่อยากให้เขี่ยลูก น่าสงสาร ดูดู <laughs> น้องอยากผูกสัมพันธ์ลูก น้องอยากผูกสัมพันธ์ดู พยายามนะคะเมื่อกี้พยายาม สายฟ้าของเราแล้วก็มีมุมน่ารักน่ารักเหมือนกันค่ะ แมวแต่ละตัวก็จะแบบนี้ค่ะแต่ละคน ก็จะมีมุมของตัวเอง บางทีแม่กิ่งก็ได้หัวเราะได้ขำกับลูกๆบ่อยค่ะ บางทีเจออะไรที่แบบเด็ดๆก็จะมือโทรศัพท์ก็อยู่ไกลมือเลยไม่ได้ถ่ายมาให้พ่อแม่ FC ได้เห็นด้วยเนาะ กล่อมลูกนอนก่อนค่ะ กล่อมลูกนอนก่อน ชอบแม่ตบตูดให้เนี่ยชอบค่ะ ชอบทุกคนเลย นอนไหมลูก โอ้ยกระดกตูดใหญ่เลยแม่ตกตูดให้เนี่ย ครับ ครับลูกชายแม่ครับ อุ้ยอุ้ยให้ดูความน่ารักของแมวส้มนะคะ ความน่ารักของพี่ทองเอกของเรา ทำไมล่ะลูกฮะ หอมกันหอมกันสายฟ้าพยายามวนเวียนมาหอมพี่เขานะคะ หอมกันลูกหอมกันน้องหอมนะห้ามทำอะไรน้องนะ แมวส้มกับแมวสลิดหอมกันนะลูก รักกันครับผูกสัมพันธ์ไว้นะลูก ผูกสัมพันธ์ไว้ ให้ผูกสัมพันธ์ไม่ได้ให้เอาหัวชน เป็นซะอย่างเงี้ย หืม หืม น้องอยากผูกสัมพันธ์ด้วยก็เป็นซะอย่างเงี้ย จะขู่น้องทำไมอะลูก